ล่าสุด 13 กันยายน 64 โอนอีกเดือนสุดท้ายคลังเตรียมจ่ายคนละ 500 บาทกลุ่มนี้ เงินเข้าวันไหนเช็คด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังข่าวสารนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 13 กันยายน 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็เตรียมจ่ายแล้วนะคะสำหรับเงินเดือนสุดท้ายนะคะ ที่จะได้รับกันคนละ 500 บาทนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนั้นจะได้รับกันวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ และก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ สืบเนื่องมาจากนะคะสำหรับเงินเยียวยาเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลนะคะ ที่ทางครม.อนุมัติจ่ายเยียวยาให้ทางประชาชนนะคะสำหรับการเยียวยาพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสม.ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับการอนุมัติจ่ายค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้อนุมัติจ่ายคนละ 500 บาทนะคะ เป็น 3 เดือนนะคะ เพิ่มมาอีก 3 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2564 นี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็มาถึงเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องอสม.ทุกท่านนะคะ จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้ค่ะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ก็เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้แก่พ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.นะคะ ผู้ปฏิบัติงานในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการติดเชื้อของโรคโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในชุมชนค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะพ่อแม่พี่น้องอสม.นะคะ ก็ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมกันอย่างทั่วหน้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จ่ายมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 เป็นต้นมานะคะ จ่ายต่อเนื่องมาจนถึงเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งจะมีการอนุมัติเยียวยาเพิ่มเติมหรือไม่นั้นนะคะ ก็ต้องรอฟังทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาคนละ500 บาทในเดือนกันยายนนี้นะคะ เดือนสุดท้ายนะคะ ในวันที่ 18 กันยายน 2564 นี้นะคะ ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ ซึ่งก็ถ้าเงินไม่เข้าวันที่ 18 กันยายน 2564 นี้นะคะ ก็อาจจะเข้าเร็วกว่านั้นคือวันที่ 17 กันยายน 2564 ค่ะ หรือนะคะช้ากว่านั้นก็คือวันจันทร์เลยนะคะ วันที่ 20 กันยายน 2564 ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลยค่ะ และสำหรับความคืบหน้าเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทางพ่อแม่พี่น้องอสม.จะได้รับกันเพิ่มนะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแน่นอนทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบเหมือนเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ